สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพามาดูโครงการยักษ์ใหญ่นะ เป็น One Bangkok นะครับ อยู่แถวๆสวนลุมพินี นี่ครับ ตึกสูงๆเนี่ยครับ เขาลงทุนประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านนะ เนี่ย ตอนนี้กำลังก่อสร้างไปเร็วๆมาก คือโครงการ One Bangkok นี่มันจะเป็นกับพวก ห้างสรรพสินค้าในตัว แล้วก็มีพวกโรงแรม มี อะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ย เออ มันเป็นแบบเหมือน จะว่าโรงแรมก็ไม่ใช่ จะว่าห้างสรรพสินค้าก็ไม่ใช่นะ คือมันปนกันหลายๆสิ่งหลายอย่าง เหมือนพวกออฟฟิศอะไรเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นล้าน เนี่ยมองจากนี้เหมือนเหมือนกับ เออเตี้ยนะ แต่ถ้าเราไปยืนอยู่ใกล้ๆเนี่ย โอ้โห สูงมาก มันคล้ายตึกแฝดแบบพวกดูไบอ่ะ ที่ดูไบเขาอะ เนี่ย ถ้ามันทำเสร็จขึ้นมานะ ผมว่านะก็ ห้างมันดูหรูหรามากเนี่ย ก็ไม่รู้จะไปเดินห้างไหนนะ ทุกวันเนี้ย เนี่ย ตอนนี้ก็แยกบางนาก็สร้างแล้วนะ ใหญ่เหมือนกันตรงแยกบางนาเลย ตรงไบเทคบางนา เพราะว่าบางนาเองนี่ก็ก็มีพวก เมกะบางนานะ พวกห้างใหญ่ๆนะ ห้างหรูๆเนี่ย เนี่ย ไอ้ตีนตรงนี้ก็คือใจกลางเมืองติดสวนลุมพินี คือห่างจากสยามพารากอนก็ไม่เท่าไหร่นะตรงเนี้ย ก็นะ ห้างใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ทั้งใหญ่ทั้งหรูแล้วทั้งสูงด้วยเนี่ย ก็อันนี้ไม่รู้จะห้างอยู่ตรงไหนนะ โรงแรมอยู่ตรงไหนนะ มันคล้ายๆตึกพระนครนะ ตึกที่เป็นสูงๆนะ ข้างล่างลงมาก็จะเป็นคอนโด ส่วนข้างบนก็จะเป็นพวก ดาดฟ้าให้คนผ่านประตูขึ้นไปชมวิว เนี่ย ตรงเนี้ยถ้าเกิดเขาแบบ มีอะไรพวก ช้อปปิ้งเงี้ย ครบพันหนึ่งอะไรเงี้ย มีดาดฟ้าให้คนขึ้นไปดูวิวตรงย่านสาทรน่ะ เพราะตรงนี้มันเป็นย่านสาทรสีลมนะ ตึกสูงๆสวย ถ้ามองไปฝั่งทิศตะวันออกนี่จะเป็นย่านสุขุมวิท แถวถนนวิทยุนี่ตึก ตึกจะเยอะมาก ถ้าเป็นทางทิศเหนือจะเป็น ถ้ามองตรงนี้ถ้าเราขึ้นไปเที่ยวนะ ขึ้นไปบนตึกเนี่ยที่กำลังกำลังสร้างเนี่ย ถ้ามองไปตอนตอน ทางทิศเหนือจะเป็นประตูน้ำ คือตึกใบหยกนั่นเอง ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะ ตอนนี้ก็คือถ้าห้างตรงนี้มันเสร็จขึ้นมาเนี่ย เขาก่อสร้าง หนึ่งแสน สองหมื่น ล้านเนี่ย โอ้โห เนี่ย เนี่ย ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาแล้วนะ เนี่ย ถ้าใครสร้างเสร็จแล้วก็ลงสถานีรถไฟลุมพินีนี่เลย เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะ เนี่ย สามารถเดินมาเที่ยวมาถ่ายรูปได้เลยเนี่ย เนี่ย ถ้าการก่อสร้างก็เสร็จนี่ใหญ่มาก ดูจากระเบียงสีขาวๆแล้วเนี่ย เหมือนไอคอนสยามมากเลย เนี่ยเขาสร้างเหมือนกันเลยนะ คือห้างมันดูหรูดูหรามันเยอะเกินไปในกรุงเทพนะ ผมว่าคงไม่มีที่เดียวหรอก อนาคตอาจจะมีพวกเศรษฐีอะไรเขามาลงทุนกันเยอะเนี่ยเฉพาะตัวนี้โครงการนี้ก็หนึ่งแสนสองหมื่นล้านบาทนะ นี่ก็สร้างเร็วมาก คือตอนนี้ก็ถ้าสร้างขึ้นมาผมว่านะ ไอคอนสยามพารากอน เซ็นทรัลเวิลด์นี่อาจจะ อาจจะชิดซ้ายไปเลยนะ จริง ทุกวันนี้ห้างหรูๆเนี่ยมันแข่งกันเยอะ เนี่ยอย่างไงตัวเนี้ยมัน โครงการนี้มันไม่ใช่ธรรมดานะมันสูงด้วยนะ มันสูงแล้วมันใหญ่ด้วยมันมันตึกแฝดอ่ะ นี่คือบรรยากาศรอบข้างที่เขา ย่านที่เขาสร้างอยู่นะ เอออยู่ช่วงประมาณสาทร เนี่ยอยู่กับตึกแบบสูงๆในหลายที่เนี่ยนะอยู่ย่านนั้นเลยเนี่ย ย่านสาทรเลยเนี่ย ไอโครงการที่ผมว่าเมื่อกี้นะมันอยู่เนี่ยย่านสาทรเลยนะ ย่านที่ตึกแบบสูงๆอ่ะ เนี่ยอนาคตถ้าเขาแบบมีอะไรนะโปรโมชั่นนะ เอ่อ ช้อปปิ้งหรือซื้อของครบห้าร้อยหรือพันหนึ่งเออให้ขึ้นไปดูวิวบนดาดฟ้าตึกสูงๆฟรีนี่ก็ผมว่าโอเคนะ อันนี้คือความคิดผมเองนะ จริงเพราะตึกมันห้างมันสูงขนาดนี้มันวิวมันต้องสวยอยู่แล้วเนาะ มองกรุงเทพอ่ะ โอเคครับผม สวัสดีครับ